มาโอ้โหมาแล้ว scatter 4ตัวสวยงามครับ10รอบมา K ดอกนี้64บาทเปลี่ยนเป็น10ได้อยู่วายมารอดอกฟ้า ดอกฟ้ามายิดเค 5,856 บาทเอา กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันกับเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนอยู่กันที่ทุน100 บาทนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมนะเพื่อนกลุ่ม Telegram ก็อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเลยนะอย่าลืมไปกดเข้ากันด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ถ้าอยากร่วมกิจกรรมก็กลุ่ม Telegram เลยนะครับมีให้ร่วม ทั้งวันทั้งคืนเลยนะเพื่อนอย่าลืมไปเข้ากันด้วยละกันมาลุยเลยดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ เปิดที่ไม้5เหมือนเดิมนะเพื่อน ไปฮะ มาลุ้นกัน ยังไง เปิดด้วย scatter มาหรือเปล่า ยังไงกดไป6รอบ ได้ลุ้นไปครับลุยกันต่อครับผม โอเคมีไม้ combo หรือยังโอ้โหยังไม่ combo นะ ไปต่อครับ
You're listening to DJ
แล้วโอเคหน้าแดงมา หน้าแดงไม่เข้าเปิดช่องไปก่อนดอกเขียวต้องมาโอ้โหไม่มาสักอัน เหลือเชื่อไปครับ มาโอ้โหมาแล้ว scatter 4ตัวสวยงามครับ10รอบมา ขอสัก500ก่อนละกัน ได้ปรับไม้อะไรก็ว่ากันไปนะมาดอกแรกก็ว่าวไป ดอกที่2ยังว่าวอีกเหลือเชื่อ3มาแล้ว K 16 บาท ยังไงโอ้โห มา10โอ้น้อยเกินยังไม่ถึง100เลยเหลือเชื่อ ถามจริงๆเจมาสวยงามดอกเขียวโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับนี่ ดอกเขียวมาดอกนี้120โอ้โหน้อยจัด โอ้โหตอนแรกกะลุ้นสัก500นะไม่น่าถึงนะสภาพนี้ ขอแค่300ก็พอ <laughs> ยังไงอีก2รอบนะ เรียบร้อยว่าวรัวๆเรียบร้อยครับโอ้โหเชี่ยได้ไป160ถามจริงๆไป มาดอกนี้17 บาท ค่อยๆไป ค่อยๆไปจริงๆ ยังไงโอ้โห เรียบร้อยฮะเหงาไป สักฟรีไหมสักฟรีแถมไหมดอกสุดท้ายเรียบร้อยฮะ โดนไป ไปครับผม ลุยกันต่อที่ ไม้ ไม้5เหมือนเดิม30รอบเหมือนเดิม แหมตะกุกตะกักอีกแล้ว <laughs> ไป สวยงามวายมารอได้คิวด้วยเปิดช่องไปเคมาไหมล่ะ เคก็มาครับ16 บาทดอกเขียวมาไหม10มาแทนนะ ยังไงดอกเขียวยังมาอยู่ A มาหรือเปล่าโอ้โหยังไม่เท่าไหร่ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยก็เรื่อยจริงๆโอ้โหไหลยับไหลยับ เรียบร้อย เฮ้ย ถามจริงๆเถอะ เพื่อน มาเถอะต้องมาแล้วนะ2ช่องเรียบร้อยไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> ดอกนี้160ครับได้อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นอะไรวะ ไม่รู้เห็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้สีทองทอง <laughs> ดูไม่ทัน มาอีก160ครับผม ไปฮะ ก็มาดิยังไง
You're listening to
มาไม้10 บาทครับ ยังดีที่ถึง200นะ มาต้องมาหน่อยนะไม้10 บาท ยังไงสวยงามฮะ ดอกฟ้าต้องมาแล้วนะ ดอกเขียวมาก่อนขอดอกฟ้าก่อน ดอกฟ้าก็ยังไม่มาแต่เป็นหน้าทองได้อยู่128 บาท มาครับดอกนี้คอมโบไป ได้มา203 บาทเพื่อน ไปต่อครับผม สวยงาม ไปครับค่อยๆเล่น โอ้โหได้หน้าแดงด้วยโอ้โหเปลี่ยนเป็นดอกฟ้าเฉย ทำไมไม่เป็นดอกเขียววะ <laughs> เจก็มาครับ ยังไงโอ้โห เชี่ยยังไม่ถึง500เลยนะ โอ้โหเล่นมา เกือบ10 นาทีแล้วปะเนี่ย สภาพ 400แล้วยังไง อีก10รอบ ขอสัก1ฟรีได้ไหม ดอกฟ้าได้อยู่60บาทมาต่อไหม ยังไงล่ะหน้าท้อง ไม่ถึงว่ะ เรียบร้อยสักฟรีได้ไหม โอ้โหเรียบร้อยฮะคิวโอ้โห10เฉยเอ้าได้อยู่เปิดช่องไป คิวมาคิวมาคิวมาขอดอกฟ้าได้ไหม โอ้โหได้อยู่เปิดช่องไปดอกฟ้าต้องมา ดอกเขียวมาแทนโอ้โห145บาทดอกฟ้าต้องมาแล้วนะโอ้โหยังไม่มาอีกเหลือเชื่อ เรียบร้อยฮะ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่ ได้ไป570พอดีมา ยี่แล้วครับผม ไปฮะ30รอบ มาลุ้นกัน เอ้า scatter มาครับ4ตัว มีอีกไหมโอเคมาครับมายี่โอ้โหไม้ตอนไม้10แม่งไม่มาเลยวะ มาไม้ยี่นะมา ลุ้นกัน10รอบ ขอสัก 1,000น่าจะสวยอยู่ เคดอกนี้100บาทครับผม ยังไง วายสามารอแล้วแต่ยังไม่ได้ โอ้โหว้าวอีกแล้ว อุ้ยว้าวยับเชี่ยหน้าแดงมาไม่เข้า เคดอกนี้64บาทเปลี่ยนเป็น10ได้อยู่วายมารอดอกฟ้า ดอกฟ้ามายึดเค 5,856 บาทเอา โอ้โหดอกเดียวเอาเรื่อง ยึดเค โอ้ย ดอกฟ้ามาเพื่อนๆเชี่ย ได้ไป 6,000 กว่ายึดเคกับมา20อย่างเวอร์ โอ้ มา 6,526 บาทเพื่อนโอ้โหเอาเรื่องจัด ไปอีก12รอบเอ้ยไม่ใช่ดิอีก5รอบไอ้เหี้ยไปดูตรงคูณ12เฉย มา ว้าวแล้วว้าวหมดแล้วบอกเลยจังหวะนี้ว้าวหมดแล้วได้ดอกเดียวนี่ไงล่ะบอลไงล่ะ ได้ดอกเดียวคือที่เหลือคือว้าวนะสภาพ มาได้มา 6,626 บาทเพื่อนยึดเข้ เอาเรื่องจัดโอ้โหไปฮะ เดี๋ยวจบ20รอบนี้ก็พอเลยเพื่อน มา เหลือถึง 7,000 หรือเปล่ามาลุ้นกัน มาดิ38 บาทคิวไม่มาคิวมาไหม คิวมาสวยงามฮะได้เป็น ได้เคด้วยวายมาต่อดอกเขียว ดอกเขียวก็มา160โอ้โหดีดกลับขึ้นไปที่ 7,200 เอามายังไง ต่อฟ้ามาอีก18 บาท อิ่มมาวันนี้ยัดขี้ อีก14 รอบไป โอ้โหไหลยับ ไหลยับ เรียบร้อย โอ้โหเกาะ 7,000 ไว้ก่อน ขอเกาะตรง 7,000 ไว้ก่อนโอ้โหเหี้ยเลย 6,900 แล้ว สาวโอ้โหยังไง เรียบร้อย <laughs> ขาดไป50 บาทจะได้ถึง 7,000 นะโอเคเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนเดิมนะกับเกมสาวถ้ำของเราอยู่กับช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Telegram ก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ